ความรักของสาวเพศสองกับผู้ชายในเรือนจำเนี่ยนะคะมันมีที่ค่ะที่สามารถที่จะมีอะไรกันได้บางทีเราทำหน้าอกมาอย่างเงี้ยเราจะไปยืนแก้ผ้าอาบน้ำรวมกับผู้ชายเป็นร้อยเป็น,เป,นเป็นพันตามแดนอย่างเงี้ยผู้ชายก็จะแบบฮือฮากันเลยซึ่งเราก็อาย ก็คือเราเนี่ยหนึ่งก็คือมีคนเข้ามาหาเราเยอะด้วยความที่เราหน้าตาดีแล้วหน้าตาดีบ้านใหญ่ก็จะมารับตัวไปแล้วก็จะขึ้นไปอยู่บนห้องนอนเลี้ยงนอนกอดนอนอะไรกันบางคนก็อาจจะโดนแบบว่าคุกคามทางเพศโดนหอมโดนจูบโดนไซส์โดนอะไรอย่างเงี้ย คดีช่อโกงค่ะตอนนั้นนะคะเบลต้องเล่าให้ฟังว่าเบลเนี่ยค่ะ,ะเริ่มทําธุรกิจขายมือถือขายออนไลน์มันกำลังเริ่มมาอย่างเงี้ยเราก็ทําธุรกิจขายมือถือกับแฟนเราแล้วหลังจากนั้นก็คือเหมือนแบบว่าเราโดนโกงไปแฟนเราก็คิดว่าเราอะโกงเงินไปก็เลยไปแจ้งความดําเนินคดีกับเราว่าเราชอ่อโกงซึ่งเราก็พยายามอธิบายว่ามันไม่ได้เราไม่ได้ช่อโกงนะแต่คือว่า หลักฐานอย่างเงี้ยเหมือนมันก็ฟังไม่ขึ้นผลสุดท้ายก็คือศาลไม่อนุญ,ญาตให้ประกันตัวเบลก็เลยต้องจำคุกพอเบลจำคุกเนี่ยคะ่ะแฟนเบลก็เอาไปหมดเลยคะ่ะทุกสิ่งทุกอย่างโทรศัพท์มือถือของที่เราเก็บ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 ด้วยกันไว้เอาไปหมดเลยพอแม่กลับไปที่ห้องเนี่ยก็คือตกใจละอ๋อเออแสดงว่ามันเอาไปแล้วเออก็อคือถือว่าทําบุญไปแล้วกันอะไรเงี้ยคือที่นักเบลมโมโหมากนะแต่คือก็คือทําใจอะค่ะ วินาทีนั้นก็คือเราเสียใจที่เราทําอะไรไม่ได้แต่เราก็ต้องดําเนินหน้าต่อไปซึ่งเราไม่รู้ว่าเราต้องทํำยังไงเราไม่เคยติดคุกความรู้สึกตรงนั้นก็คือเราเราคิดถึงพ่อเราคิดถึงแม่คิดถึงคนที่บ้านคิดถึงธุรกิจที่มันกําลังดําเนินหน้าต่อไปแต่เราก็ต้องทิ้งทิ้งตรงนั้นไว้เลยคือไม่ต้องคิดถึงเรื่องข้างนอกคนที่เข้าไปแล้วลอ่ะเบลจะพูดได้เลยนะคะเต็มปากว่าทุกคนต้องลืมเรื่องข้างนอกซะแล้วหันมาสู้กับผลทางข้างหน้าต่อค่ะ เข้าไปถึงปุ๊บเนี่ยก็คือเราต้องสอบประวัติสอบประวัติถ่ายรูปทําประวัติอะไรเงี้ยค่ะแล้วอย่างที่สองก็คือตัดผมจากคนที่ผมยาวๆอย่างเงี้ยค่ะก็คือเอาแบตเตอรี่ถ่ายเลยค่ะเป็นส,สกินเฮดเลยค่ะเหมือนเหมือนผู้ชายทั่วไปที่นั่งราขอเขาแล้วแต่คือเขาเขาไม่ให้มันมันผิดกฎเพราะเราต้องทําทำรอทอร้อยหนึ่งคือเป็นทะเบียนประวัติของผู้ต้องขังแล้วเราก็จะพบคุณหมอพบคุณหมอเนี่ยคือ แก้ผ้าหมดเลยนะคะแล้วก็ให้คุณหมอตรวจร่างกายว่าเ,าเราทำหน้าอกมานู่นนั่นนี่จากที่ไหนเป็นซิริโคนอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็จะได้เข้าไปในห้องนอนของเราคือคืนแรกอะนอนไม่หลับเลยค่ะความรู้สึกคือคิดถึงบ้านคิดถึงบ้านคิดถึงครอบครัวก็จะมีพวกสาวเพศสองที่เป็นคุณแม่ที่แบบว่าเขาอยู่มานานเขาจะมาปลอบเราว่าเออไม่ต้องคิดมากนะลูกพยายามใช้ชีวิตวันข้างหน้าอย่าคิดถึงเรื่องข้างนอก เบลจะเล่าให้ฟังเลยนะคะว่าชีวิตของคนที่เข้าไปในเรือนจําตื่นเช้ามาวันแรกเนี่ยคือคุณเป็นผู้ต้องขังใหม่คุณจะต้องโดนฝึกก่อนโดนฝึกเนี่ยก็คือฝึกแบบทหารค่ะคุณต้องฝึกกลางแจ้งซึ่งไม่มีหลังคาตอนเบลอยู่ปี5 6 2หกสองไม่มีหลังคาเราต้องฝึกฝึกทุกวันหนึ่งอาทิตย์ค่ะฝึกกิ้งฝึกของทหารเนี่ยค่ะเขาจะเรียกศิท่าพยายมคือผู้ต้องขังทุกคนที่เข้ามาใหม่เนี่ยค่ะก็คือจะอยู่แดนแรกรับก่อน พอตัดสินปุ๊บเนี่ยนะคะตัดสินเสร็จสมมติว่าคุณ A มาคดียาเสพติดก็จะถูกจำแนกไปแดนที่เป็นคดียาเสพติดคุณ B มาคดีลักทรัพย์ลักชิงวิ่งป้นคดีฆ่าอย่างเงี้ยค่ะก็จะย้ายไปอีกแดนหนึ่งที่เป็นแดนคดีทั่วไปแล้วก็สำหรับผู้ต้องขังที่ทำความผิดซ้ำซากไม่ว่าจะกรณีไหนก็แล้วแต่ก็จะถูกย้ายไปอีกแดนหนึ่งซึ่งเป็นคดีของความผิดของผู้ต้องขังซ้ำซากแต่ผู้ต้องขังที่โทษสูงกว่า10ปีหรือ15ปีเนี่ยค่ะ ก็จะถูกย้ายไปอีกแดนหนึ่งที่เป็นแดนแห่งความมั่นคงสูงแต่ผู้ต้องขังที่ตัดส right ินมาตลอดชีวิตอย่างเงี้ยค่ะ uh ก็จะย้ายไปอยู่เรือนจํากลางบางขวางเพราะว่าเป็นเรือนจําที่มีความมั่นคงสูงก็คือสมัยเบลยูเนี่ยคดีฆ่าบุปการีคดีล่วงละเมิดเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่คนข้างในเขาจะไม่ค่อยปราบปื้มเท่าไหร่ก็คือจะไม่ค่อยมีคนคุยด้วยเพราะว่าคุณไปทํากับเด็กที่ซึ่งเด็กไม่มีทางสู้นึกถึงว่าคนคนหนึ่งเนี่ยฆ่า พ่อค่าแม่ค่าน้องตัวเองได้เนี่ยคือจิตใจเขาต้องหดเยียมมากใช่แต่คือคดีที่มันมีอัตราโทษสูงเนี่ยก็จะคือขังเดี่ยวไว้เวลาลงมาเยี่ยมยายก็จะมีเหมือนอผู้ช่วยเจ้าหน้าที่คอยประกบลงมาเพราะว่ากลัวโดนทาลายร่างกายแล้วคือเขาอ่ะอัตราโทษก็สูงเขาก็จะโดนตีตวนตีตวนนี่ก็คือโซ่ที่ล็อกขาไว้ค่ะตลอดเลยจนกว่าเขาจะตัดสินเสร็จและย้ายไปเรือนจํากลางบางขวางคืออยู่ในแดนของผู้ชายค่ะ เพราะว่าด้วยความที่ตอนนั้นเบลไม่แปลงเพศเบลมีอวัยวะเพศผู้ชายก็ต้องไปนอนในห้องขังที่อยู่ในแดนชายแต่เป็นห้องของสาวประเภท2ซึ่งเป็นห้องของสาวประเภท2โดยตรงนอนแยกกับผู้ชายสําหรับสาวประเภท2เนี่ยก็คือจะอยู่กัน,นง่ายนะคะในห้องแต่ก็คือว่าคนที่เข้าไปใหม่เนี่ยก็จะไม่มีที่นอนหรอกค่ะ,คะเพราะว่าสมมตินี่คือสี่เหลี่ยม าก็จะนอนริมกันหมดเลยแล้วคือคนที่เข้าไปใหม่ก็คือต้องนอนสายกลางนอนตรงวางขาแล้วก็ต้องนอนตรงเท้าไปก่อนจนกว่าจะมีคนปล่อยเราถึงจะได้เถิบขึ้นมานอนหัวห้องนอนริมห้องอะไรอย่างเงี้ยข้างในเนี่ยคือแผ่นกระเบื้องหนึ่งแผ่นสําหรับคนที่เข้าใหม่ผ้าห่มก็คือมีผ้าปูที่นอนแล้วก็พับเป็นหมอนหนึ่งผืนแล้วก็ห่มตัวหนึ่งผืนสรุปคือรวมมีผ้าหม 3, ่มสามผืนค่ะและนอนได้หนึ่งกระเบื้องจะนอน ตรงๆไม่ได้เราต้องนอนตะแคงอย่างเงี้ยค่ะจนกว่าจะมีคนปล่อยออกไปเราถึงจะได้ที่นอนหัวห้องเราจะได้นอนสบายหน่อยหนึ่งวันที่จะต้องทํำของสาวเพศสองเลยก็คือเราต้องตื่นตั้งแต่ตีห้าเพื่อที่จะมาสวดมนต์ทีวีก็จะเปิดและเจ้าหน้าที่จะเปิดทีวีต,ตั้งแต่ตีห้าให้เราสวดมนต์ทรรวัดเชา้าหลังธรวันเช้าเสร็จก็จะถ้าเรามีฝึกห้องเราโดนฝึกก็จะไขขังเราลงมาฝึกอะคะ่ะ เพื่อที่ให้ผู้ต้องขังได้ออกกําลังกายเอ็กซ์ไซน์กันตอนเช้าแต่ว่าถ้าเกิดห้องเราไม่มีเวรที่จะต้องลงมาฝึกก็คือทุกห้องจะไขขังเนี่ยเจ็ดโมงเช้าเพื่อที่จะลงมาอาบน้ําทําภารกิจส่วนตัวเขารบธงชาติ8ปดโมงและหลังจากนั้นก็คือแยกย้ายเข้ากองงานคือมีการสอนวิชาชีพมีร้อยหูถุงพับถุงถุงนี่ก็จะเป็นของอห้างดังๆต่างๆกล่อง เคฟซีก็มีค่ะขออนุญ,ญาตพูดนะคะกล่องเคฟซีก็มีนั่งพับกล่องพับถุงพับมีกองงานเย็บรองเท้ามีฝึกวิชาชีพช่างศิล,ละปะช่างสิบหมู่วาดรูปอะไรอย่างเงี้ยมีหมดเลยค่ะทําฟองน้มฟองน้ําส่งออกมาก็คือมีหมดเลยค่ะทุกอย่างในส่วนตัวของเบลเคยเข้ากองงานร้อยถุงมาแล้วคือเบลพับถุงไม่เป็นเขาก็เลยให้เบลมานั่งร้อยหูถุงซึ่งเป็นหูกระดาษแข็งๆนะคะเราต้องลอยให้ได้ยอดวันนึงก็เป็นพันถุง500ถุงอย่างเงี้ยคือเราต้องลอยให้ได้ยอด่ะ ซึ่งเราไม่เคยร้อยเราก็มือลอกมือแตกเลยค่ะใช่แล้วสาวสองส่วนใหญ่ทุกคนเนี่ยก็ผ่านจุดนี้กันมาหมดทุกคนที่ต้องเข้ากองงานจะมีช่วงพักเที่ยงทานข้าวบ่ายโมงก็คือเข้ากองงานอีกถึง3ามโมงสามโมงครึ่งก็คืออาบน้ํากินข้าวแล้วก็รอขึ้นขังขึ้นน้องขังเนี่ยก็คือจะถือน้ำได้หนึ่งขวดสมัยที่เบลอยู่ปี5 6หน้ำหนึ่งขวดนมเลคเตะซอยหนึ่งกองเพราะว่าขึ้นไปแล้วเราจะกินได้แค่2อย่างนี้แล้วเราก็จะไม่สามารถกินอะไรได้เลย ใช่มันกลับไปหมดทุกอย่างแต่คือเราต้องปรับตัวในการใช้ชีวิตทุกคนที่เข้าไปเนี่ยคือไม่มีใครที่จะอยู่เป็นเลยในคุกตั้งแต่วันแรกแทุกอย่างมันต้องปรับค่ะคือสาวประเภท2เนี่ยใช้ชีวิตยากนะคะสำหรับเบลเนี่ยคือบางทีเราทําหน้าอกมาอย่างเงี้ยเราจะไปยืนแก้ผ้าอาบน้ํารวมกับผู้ชายเป็นร้อยเป็นเป็นพันตามแดนอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นอะไรที่ผิดแพกอะ่ะ แล้วก็พอเวลาเราไปแก้ผ้าอาบน้ําเนี่ยผู้ชายก็จะแบบวูฮือฮากันเลยซึ่งเราก็อายด้วยความที่เรามีหน้าอกแล้วคือเราจะอาบน้ำํำบนห้องก็ไม่ได้เพราะผิดกฎเรือนจําคืออาบหลังไม่ได้ค่ะคือมีเวลาฟิกมากคือเลิอกออกมาจากกองงาน3ามโมง ปิดขังเนี่ยไขยขังเนี่ยขึ้นก็ไม่เกิน3ามโมงครึ่งถึง4ี่โมงเราก็จะมีเวลากินข้าบประมาณสินาทีถึงชั่วโมงหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็อาบน้ําอาบน้ำเนี่ยเบลว่าอาบได้ประมาณไม่เกิน15นาทีเพราะว่าเป็นฝักบัวแล้วก็มีตักอาบอย่างเงี้ยคือถ้าเราทําเวลาเกินอ่ะมันน้ํามันก็จะหยุดหมดแล้วและน้ําในบ่อก็จะหมดเราก็เลยต้องรีบทุกสิ่งทุกอย่างก็คือต้องรีบหมดเลย <S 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 คือน้าเนี่ยเบลต้องพูดตรงๆเลยนะว่าเราไม่ได้ใช้น้ําประปามคนทั่วๆไปนะคะคือน้ําที่เราใช้เนี่ยเป็นน้ําบําบัด น้ำเหมือนน้ำเสียแล้วที่จากข้างในอะค่ะเพราะว่าทุกเรือนจําจะมีบ่อบําบัดน้ําเสียที่ให้กลับไปให้เราใช้อีกทีหนึ่งคนบางคนแพ้ก็จะเป็นผื่นเต็มตัวเลยเป็นผื่นเป็นอะไรเต็มตัวไปหมดคือแพ้น้ำเพราะว่าน้ําไม่สะอาดแต่ว่าน้ํากินเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนแทงที่เป็นทําเฉพาะน้ากินมาไว้เลยแต่คือส่วนใหญ่เบลจะไม่ค่อยได้กินเพราะเบลก็จะมีจดเอาจดเบิกเอาน้ําคริสตัลน้ำน้ำอะไรอย่างเงี้ยน้าดื่มที่เป็นแพ็คๆมาไว้กินค่ะ าถามว่ามีโดนคุกคามทางเพศไหมไม่มีนะคะสําหรับเบลเนี่ยข้างในก็คือไม่มีโดนคุกคามทางเพศแต่ว่าเบลต้องบอกตรงๆว่าในนั้นผู้ชายที่เข้าใหม่แล้วหน้าตาดีเขาจะเรียกกลับในเดือนจำเขาจะเรียกหน้าอ่อน,นะคะ่ะหน้าอ่อนหน้าอ่อนเนี่ยก็คือเข้ามาใหม่เลยหน้าตาใสาๆกิ๊กๆเลยก็จะมีพวกบ้านใหญ่อะ่ะบ้านใหญ่ก็จะมารับตัวไปแล้วก็จะขึ้นไปอยู่บนห้องนอนเลี้ยงนอนกอดนอนอะไรกัน อย่างเงี้ยค่ะบางคนก็อาจจะโดนแบบว่าคุกคามทางเพศโดนหอมโดนจูบโดนไซส์โดนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือกรณีผู้ชายกับผู้ชายค่ะซึ่งบางทีคนพวกนั้นน่ะเขาไม่รู้ว่ามันมีกฎหมายรองรับตรงนี้ด้วยสําหรับการที่ไม่ว่าเราจะเป็นเพศสภาพไหนแต่ถ้าเราโดนคุกคามทางเพศอย่างเงี้ยเราสามารถให้ญาติเราเนี่ยไปแจ้งความเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็จะมาตีตัวเราออกไปห้องเยี่ยมเพื่อสอบปากคำได้แต่คือบางคนนะ่ะ หน้าอ่อนบางคนผู้ชายบางคนที่เขาโดอานอ่ไงเงี้ย <_ d ose> เขาไม่กล้าบอก <_ d ose> เพราะว่าเขาอาจจะโดนบ้านใหญ่เนี่ยที่เป็นขาใหญ่เนี่ยขู่ไว้ว่าอาถ้าลงไปบอกใครบ,บอกเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้นะ <_ d ose> คือเบล่ะเคยโดนรถชนนะคะคือเบลเล่าเป็นกรณีตัวอย่างคือสิ่งของต้องห้ามข้างในเรือนจำเนี่ยคือเป็นพวกยาสำหรับผู้ต้องขังที่อ่าป่วยจิตมีอาการทางจิตในนั้นก็มีสาวประเภท2ที่เป็นโรคซึมเศร้านะคะแล้วก็มีสาวประเภท2ที่ป่วยจิต ทางสถานพยาบาลก็จะไปพบแพทย์แล้วก็หลับยาแต่คือเบลเนี่ยมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เบลเครียดคิดถึงบ้านมากเบลก็ไปขอเขามากินซึ่งมันเป็นเรื่องยากมากที่ที่จะไปขอเขามาได้แต่คือเบลก็ใช้วิธีกลเม็ดนิดนึงที่ไปขอเขามาแล้วเบลก็กินยาน,นั้นนะคือมันเป็นยานอนหลับค่ะสําหรับผู้ต้องขังที่มีอาการทางจิตเบลก็อยากหลับเบลก็กินเข้าไปเอาขึ้นไปกินบนห้องแล้วมีสาวประเภท2ที่ชอบเราบ้างไม่ชอบเราบ้าง ตื่นเช้ามาก็คือมีเรื่องถึงหูเจ้าหน้าที่เบลก็เลยโดนเรียกเข้าไปสอบว่าเบลกินไปจริงหรือเปล่าเบลก็ยอมรับค่ะว่าเบลกินเพราะว่าเบลเครียดเบลอยากหลับแต่คือด้วยที่ความที่มันเป็นผิดกฎของเรือนจําเบลก็เลยโดนลงโทษทางวินัยก็โดนตัดชั้นจากชั้นกลางตอนนั้นเบลก็ลดลงมาเหลือชั้นเลวโดนลงโทษด,ด้วยนิดนิด,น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 ดหน่อยหน่อยค่ะคือโดนตี คือถามว่าจําเป็นต้องหยุดสวยไหมคือทุกสิ่งทุกอย่างอะนะคะมันก็มีวิธีเล็ดรอดซึ่งตัวเบลก็เป็นหนึ่งในนะั้นที่เบลก็ไปซื้อกับสาวประเภท2ใหม่ทีหนึ่ง mm hmm. ก็จะมีแป้งพับมีคอนแทคเลนส์มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งสาวประเภท2ก็รักสวยรักงามก็ซื้อฮอร์โมนก็มีขายค่ะใช่ฮอร์โมนเนี่ยก็มีขายอย่างข้างนอกแผง10บาท20ข้างในก็คือขายเป็นร้อยแหละ าถามว่าความรักของสาวเพศสองกับผู้ชายในเรือนจำเนี่ยนะคะเบลว่าต่างคนอะ่ะ mm. ก็คือเหมือนคนที่เหงามากกว่าและอยากมีคนที่เข้าใจกันในระยะเวลาที่เราเครียดใน,ะยะในระยะเวลาที่เราไม่มีความสุขแต่ถามว่าในการแบบว่ามีอะไรกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันมีที่ค่ะที่สามารถที่จะมีอะไรกันได้นั่นก็คือลาวตักผ้าก็คือเป็นลาวผ้าห่มหลวงอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเวนห้องไหนอาผ้าห่มหลวงมาซักก็จะมีคนคุมราวตากผ้าไว้อย่างเงี้ยก็คือตอนสมัยนั้นก็จะเป็นสัมปทานของเขาเขาก็จะเป็นเจ้าถิ่นตรงนี้เลยก็คือเหมือนเรียกง่ายๆว่าอ๋อตรงนั้นเป็นห้องช็อตหรือว่าเป็นห้องช็อตไทม์แล้วก็เขาอยากได้อะไรอยากได้กาแฟ5ฟอยแล้วก็อ่ะห้าฟอยแล้วก็เข้าไป10นาที15บห้าทีคือต้องเสร็จแล้วนะคือทุกที่ทุกสิ่งทุกอย่างคือต้องรีบไม่งั้นเจ้าหน้าที่มาเห็นเดี๋ยวโดนตีอีกเพราะว่าการมีอะไรกันเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ผิดกฎของเรือนจํา แต่ว่าสถานพยาบาลก็มีแจกถุงยางอนามัยมีแจกน้ำยาหลอดลื่น mm hmm. เพื่อที่เราจะได้ไม่ติดต่อโรคทางเพศสัมพันธ์ mm hmm. คือเป็นเรื่องปกติสำหรับาสาวประเภท2ที่มีคู่หรือสาวประเภท2ที่ไม่มีคู่แต่เป็นสาวประเภท2รับงานอย่างนี้ mm hmm. ก็คือการรับงานก็คือสาวอาทิตย์จะเป็นวันหยุดไม่ต้องเข้ากองงานสาวประเภท2ที่รับงานเนี่ยก็คือจะไปซื้อสัมปรทานไว้เลย,เลยว่า อ่ะให้10ฟอยนะ์ะฉันนั่งอยู่หน้าเราตักผ้าใครจะมาใช้บริการก็ออกมามา3ฟอย5ฟอยอย่างเงี้ยถ้าถามเบลว่าคุ้มไหมคือคือเบลอ่ะมีเพื่อนที่รับงานเขาไม่มีญาติเขาก็ต้องทําถูกไหมคะเพื่ะเขาไม่มีญาติมาเยี่ยมใช่เขาก็ต้องทําเพื่อความอยู่รอดปากท้องของเขาอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าไม่รับงานก็จะมีรับจ้างเย็บผ้าบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเราเนี่ยหนึ่งก็คือมีคนเข้ามาหาเราเยอะด้วยความที่เราหน้าตาดีสาวประเภท2ทุกคนข้างในก็คือผู้ชายก็จะมองว่าเรา่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะคะแล้วก็เราก็ต้องใช้วิจารณญาณของเราในการเลือกคบคนในนั้นเพราะว่าทุกคนต่างที่มากันเราไม่รู้ว่าภูมิหลังเขาเป็นยังไง เบื้องลึกเขาเป็นคนยังไงเราก็ต้องใช้เวลาเลือกไม่ใช่ไปถึงแล้วมีคนมาเลือกเราหรือว่าอะไรเงี้ยเราไปอยู่กับเขาเลยก็ไม่ได้นะคะเราก็ต้องใช้เวลานิดนึงคือเบลก็บอกว่าเบลเป็นคนโชคดีคนหนึ่งที่ได้คู่ในนั้นที่เป็นคนดีแล้วก็เขาก็มีหน้าที่ในนั้นที่ที่ดีค่ะเนื่อเพราะว่าเขาเป็นเสมียนแดนก็คือรู้จักกันมาประมาณอาทิตย์2อ,อาทิตย์อย่างเงี้ยคะ่ะเราถึงตกลงปงใจที่จะอ,อยู่ด้วยกันข้างในนั้นถ้าเราเจอคน เลี้ยงดีเราก็ได้เงินดีแต่ส่วนใหญ่ที่เบลสัมผัสมาไม่มีกระเทยสวยพูดตรงตัวมีแต่หน้าเลี่ยกระเทยแก่ก็คือก็คือมีผัวค่ะเบลเบลก็เห็นแต่คือผัวก็ไม่ได้รวยผัวก็เป็นเหมือนโยธากวาดตึกไปอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าคนสวยจริงจะมีผัวเขาเรียกสมเด็จคือสมเด็จคือเสมียนแดนน่ยคือใหญ่สุดแล้วเบลว่าได้ได้เนี่ยเมียเขาเคยเจอเราในห้องเยี่ยมแล้วพี่เขาก็บอกเลยว่าเออคนนี้คือน้องที่อยู่ด้วยกันข้างในนะเมียเขาก็รับได้ ก็เลยไม่มีปัญหาอะไรกันความรุนแรงเนี่ยนะคะก็คือจะเป็นศัพท์ในเรือนจำเขาก็จะเรียกบ้านเล็กบ้านใหญ่อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าบ้านไหนมีปัญหากันเนี่ยเขาก็จะยกพวกตีกันเลยสําหรับผู้ชายยกพวกตีกันเนี่ยคือทําลายร่างกายกันเลยนะคะบางตอนเบลอยู่คือมีเหล็กเนี่ยคะ่ะแทงกันเลยนะคะบางคนก็แปรงสีฟันมาเหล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 าแล้วก็แทงอย่างเงี้ยะคะ่ะ ใช่อันนี้คือเหตุการณ์ที่เลวร้วายมากอืสําหรับตัวเบลอะไม่มีนะคะแต่ว่าสําหรับสาวเพศสองคนอื่นที่เรานอน,อนร่วมห้องกันอะคือมีค่ะเบี mm. พูดตรงๆเลยว่ามีส่วนใหญ่ก็จะทะเลาะกันเรื่องเล่บเปื่อยข้างในเรื่องอเมื่อมาคุยกับแฟนกูทําไมอะไรอย่างเงี้ยสําหรับ,ส,บสับของสาวเพศสองข้างในคือเวลามีปัญหาก,กันจะตีกันอย่างเงี้ยเราก็จะพูดว่าอเดี๋ยวเปิดสายกลางให้เลยสายกลางก็คือทุกคนมานั่งมุมห้องให้หมดแล้วก็ให้สองคนที่เขามีปัญหาันนะคะ ตีกันบนห้องแต่ต้องตีเงียบเพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้ยินแล้วสําหรับพวกที่ยกพวกตีกันหรือว่าสาวประเภท2ที่ตีกันแล้วเรื่องถึงหูเจ้าหน้าที่อย่างเงี้ยก็จะมีบทลงโทษของทางในเรือนจําค่ะก็คือเราจะต้องโดนเจ้าหน้าที่ลงโทษโดยการตีสาวประเภท2ก็ต้องโดนตีเหมือนกันแล้วก็ต้องโดนสอบวินยัย จะเรียกเราออกไปสอบสวนว่าเออคุณทําผิดนะคุณผิดกดเรือนจําคุณตีกันคุณยกพวกตีกันอย่างเงี้ยเราก็จะโดนตัดชั้นตัดวันลดบางคนโดนตัดเยี่ยมญาติสเดือนใช่แล้วก็คือถ้าโดนตัดของพวกเนี้ยออกไปแล้วตัดชั้นตัดวันลดตัดเยี่ยมญาติเนี่ยบางทีมีวาระพิเศษอพยโทษมาคนพวกเนี้ยก็คือจะไม่ได้เลยคนในเรือนจำเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นาวาระไหนที่เป็นวาระสําคัญเนี่ยค่ะของเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินอย่างเงี้ยค่ะเบลบอมีความหวังมาตั้งแต่ปีห้าเจดแล้วว่าอุ้ยเดี๋ยวคงมีอภัยโทษแน่เลยนู่นนี่คือเป็นวาเป็นความหวังของผู้ต้องขังทุกคนว่าจะมีอภัยแต่มันไม่มีเราก็เลยต้องแบบเฟลไปแล้วก็เสียใจอะไรเงี้ยด้วยความที่เราอยากกลับบ้านแต่ผลสุดท้ายก็มามีปีห้าสิบดพอดี ก็คือเรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องได้อภัยลูกนี้คนข้างในต้องท้าความนิดนึงว่าอภัยเขาจะเรียกเป็นลูกคนขับสําหรับคนในคุกเขาจะเรียกอภัยเป็นลูกลูกนี้ลูกนี้วารละนี้เบวลวลัลรู้เพราะว่าเราทํางานอยู่กับเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็จะมาบอกเราว่าเนี่ยมีอภัยนะเดี๋ยวจะมีหมายมาหมายก็คือมาจาักศานะคะว่าหมายปล่อยตัวว่าใครจะได้ปล่อยตัวชุดนี้คือเบลก็เลยรู้ว่าจากเจ้าหน้าที่ที่ทํางานด้วยว่าเนี่ยเบลได้ปล่อยชุดแรกเพราะว่าโทษต่ําปีคดีทั่วไป อยู่แบบนั้นมาตั้งแต่ปี56ค่ะช่วงกลางปีกลางปี56ถึงวันที่2เมษายน2558ประกาศพระราชทานอภัยโทษอายุครบ60พรรษาของสมเด็จพระเทพค่ะวันนั้นก็เลยเป็นวันอิสรภาพของเบลเบลก็เลยได้กลับบ้านความรู้สึกก็คือเบลปล่อยอภัยโทษชุดแรกแล้วก็คือตอนเย็นแล้วค่ะเบลก็มีเงินติดตัวมานะคะแล้วก็เราก็ เราก็งงนะคะอะไรเงี้ยวิปปล่อยตัวแล้วเหรอเราก็โทรเอาหยอดหยอดเหรียญโทรศัพท์เนี่ยโทรกลับมาที่บ้านคือที่บ้านไม่มีใครรู้เลยว่าเราปล่อยเราก็โทรมาหาคุณแม่คุณแม่ก็กําลังล้างจานอยู่ก็ฮัลโหลแม่เหรอหนูกาลังกลับบ้านนะเนี่ยหนูปล่อยตัวพยาธนแล้วแม่ก็แบบดีใจทําอะไรไม่ถูกเลยค่ะทุกคนคือแบบดีใจกันหมดเราก็เลยนั่งแท็กซี่กลับไปที่บ้านทุกคนก็แบบร้องไห้ดีใจกับอิสรภาพของเราได้บทเรียนนะคะได้บทเรียนที่ ที่มันจะสอนตัวเราว่าอยากลก,ยากลับไปทําผิดอีกอยากกลับไปทําแบบนั้นอีกเพราะทุกวันนี้เบลพูดตรงๆว่าถึงเบลจะมีชีวิตที่มีความสุขแล้วไม่ว่าเราจะหลับตาหรือลืมตานอนหรือว่ายังไงภาพในนั้นอะ่ะมันก็ยังติดอยู่ในหัวเราไม่มีวันหายไปไหนคะ่ะมันเป็นภาพที่ติดตัวเราไปตลอดชีวิตแน่นอนเบลมั่นใจถามว่าเราโดนบูลลี่จากคนรอบข้างไหมอันนี้คือมันเป็นสิ่งที่ห้ามกันไม่ได้นะคะเบลว่าถ้าเกิดเรามาใส่ใจกับ คำนินทาของคนอะไรเงี้ยเราก็จะไม่มีแรงผลักดันในการใช้ชีวิตต่อไปเบลว่าการนินทาเนี่ยทุกคนโดนหมดอยู่ที่ว่าเราจะเก็บมาใส่ใจหรือเปล่าเราปล่อยผ่านไปดีกว่าค่ะไม่ต้องไปแคร์ค่ะไม่ต้องไปสนใจเพราะมันเป็นอดีตที่ผ่านมาแล้วณปัจจุบันขอให้คุณปรับปรุงตัวแล้วก็ทําตัว็นคนณีของสังคมก็คุณก็จะถูกผู้คนสรรเสริญเยินยอมากกว่าทุกวันนี้เบลไม่แคร์และเบลก็ไม่อายที่จะมาเล่าเรื่องที่เบลเคยผิดพลาดแล้วก็อยู่ในเรือนจํา เพราะอะไรเพรเพื่อที่จะเป็นวิทยาทานให้กับทุกคนทุกเพศทุกวัยที่ดูแล้วก็จะได้ไม่หลงผิดทําแบบเบลเบลอะมีรุ่นพี่คนหนึ่งที่เป็นสาวเพศสองเบลต้องเล่าให้ฟังคือเขาไปสมัครงานเหมือนกันโปรไฟล์ทุกอย่างคือผ่านหมดแต่คือไม่รักเพราะเนื่องด้วยจากเขาอะเคยมีโทษมาเขาก็ไม่รู้จะหาหนทางไหนที่จะมีรายได้เขาก็กลับไปทําแบบเดิมรุ่นพี่ที่เป็นสาวเพศ2ของเบลเนี่ยเขาขายยาเสพติด ใช่แล้วพอเขาก็โดนจับกลับไปอรอบเนี้ยโทษมันก็จะบวกขึ้นไปเพราะว่าเราเคยมีโทษจำคุกม,มาแล้วศาลก็จะตัดสินโทษจำคุกแล้วก็บวกโทษไปอีกหนึ่งในสามหนึ่งในสี่แล้วแต่โทษบโ,โ,โทษเก่าอะคะ่ะเบลว่าเบลอยากฝากสังคมหรือว่าใครที่ดูอยู่ก็แล้วแต่นะคะอยากให้โอกาสผู้ต้องขังที่เขาแบบกลับตัวกลับใจแล้วอะค่ะเพราะว่าทุกคนไม่ได้ชั่วไปหมดเบลคิดว่าทุกคนเคยทําความผิดพลาดหมดทุกคนแต่เราสังคมเนี้ยคือน่าจะให้โอกาส คือคนพวกเนี้ยนะคะคือเขาเป็นคนสู้ชีวิตแล้วเขาก็เป็นคนที่มีความรู้คืออย่างเบลต้องพูดเท้าความนิดนึงว่าข้างในเนี่ยค่ะมีคนทุกรูปแบบเลยที่เข้าไปอยู่ในเรือนจำมีทั้งนักธุรกิจมีทั้งอ่าคันนักข้าราชาการก็คือคนพวกเนี้ยเข้าไปอยู่หมดแล้วเบลก็สัมผัสมาหมดแล้วบางครั้งทุกอย่างบางคนเนี่ยไม่ได้ตั้งใจที่จะทําความผิดนั้นเลยแต่ก็คือในเมื่อมันเกิดเป็นความผิดไปแล้วเขาก็ต้องยอมรับ สิ่งสำคัญคืออยากขอโอกาสจากสังคมให้สังคมเปิดใจรับกับสิ่งที่พวกเราเคยผิดพลาดไปและพร้อมที่จะแก้ไขปรับปรุงตัวเป็นคนดีของสังคมค่ะขอโอกาสให้กับพวกเราด้วยค่ะ ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพันออฟฟิเชียลนะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกําลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ